วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เวลา 18:30 น.นายสรมงคล มงคลสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงศิลปวัฒนธรรม ในงานพิธีบวงสรวง และสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชสุริยวงษ์ เจ้าคำผง ประจำปี 2567 ณ ลานการแสดงศิลปวัฒนธรรม บริเวณถนนหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี ซึ่งงานในครั้งนี้เกิดขึ้นโดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกและเผยแพร่เกียรติคุณบุคคลสำคัญ ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองอุบลราชธานี สร้างจิตสำนึกกตัญญูของชนรุ่นหลังที่มีบรรพบุรุษ ผู้สร้างคุณงามความดี และสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดอุบลราชธานี สร้างความรักความสามัคคี ความภาคภูมิใจในประเพณีวัฒนธรรม ศิลปะการแสดงที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชาวอุบลราชธานี และส่งเสริมอนุรักษ์ สืบสานประเพณีอันดีงามของจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดอุบลราชธานี โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน